มาแล้วมาแล้วครับ
เดี๋ยวนะพี่ไม้พี่ไม้ง่วงเหรอคะดูไม่ตื่นเลย
หืม ง่วงไม่ตื่น
ถ้างั้นเอานี่ไปเลยนี่ เป็นไงคะตื่นหรือยัง
ตื่นละได้กาแฟแก้วนี้แล้วตื่นเลยพร้อมทำงานเลยเนี่ย
งั้นไปกันเลย
สวัสดีครับผม Maiwarit ครับ
สวัสดีค่ะ อุ้มอิสยาค่ะตอนนี้เราอยู่ในรายการซุปตาเวลานอก
ได้ข่าวจากทีมงานว่าคราวที่แล้วพาอุ้มไปทำอะไรยากๆมาที่เขาไม่ถนัดนะครับวันนี้ก็เลยเอาใจอุ้มนิดนึงมาทำอะไรที่ถนัดครับ
ใช่ ใช่ค่ะรอบที่แล้วนะคะทางทีมงานพาอุ้มไป เล่นบาสกับกระทิงคุณณรงค์ซึ่งเป็นนักกีฬาบาสโดยที่ไม่ได้ห่วงอุ้มเลยว่าเออมันมีเล่นเกมอุ้มจะชนะหรือไม่ชนะแต่ ชนะ
อ๋ออ้าวก็ทำได้นี่
เออ
เออเวลานอกของผมนะครับอ่านอนครับ
เออ
เวลานอกนอนครับ
อ่าแล้วที่เป็น
ทำงานหนักไงทำงานหนัก
อ๋อ
แล้วที่เป็น activity อะไรอย่างเงี้ยนอกจากนอนนี้ล่ะ
activity activity ก็มีอ่า
มีลุกขึ้นมากินข้าวแล้วก็ไปนอนต่อ
อืมให้ให้ให้โอกาสได้ตอบบ้าง อ่า กินข้าวเออไม่ใช่อ่าก็ไปว่ายน้ำอะไรอย่างนี้บ้างอ่านหนังสือนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะช่วงนี้ก็มันมีโควิดอะไรเยอะก็เป็นคนติดบ้านมากขึ้นครับตอนนี้เราอยู่ที่ Fickle Lifestyle ครับผมจะพาอุ้มมา วาดภาพด้วยการสาดสี
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ก่อนจะไปสาดสีเรามี challenge มาให้เล่นกับเกม รู้ไหมใครเอ่ยทายชื่อดาราช่อง สาม จากรูปที่ทีมงานเตรียมไว้ให้ โดยต้องยกมือพูดชื่อตัวเองก่อนตอบ ต้องชนะ สาม ใน ห้า
พร้อมกันแล้วใช่ไหมสำหรับเกมอย่าง
ยัง
พร้อมกันแล้วใช่ไหมสำหรับเกมนี้คิดว่าจำได้ไหมที่จะเอามาให้ดู
จำได้
อ่าพี่ไม้อ่ะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า หนึ่ง สองสาม
อุ้มค่ะ
เอ้ย อ๋อต้องพูดชื่อตัวเองก่อนด้วยเหรอ
พี่นิ้งพี่นิ้ง
หนึ่ง ถูกต้องค่ะ
เอ๊ะ
หนึ่ง สองสาม
อุ้มค่ะ
ชื่อ
อุ้มค่ะ
ชื่อ
แคร์
แคร์วงวชิรา
อ๋อก็ชื่อไออินสตาแกรมเขาคือแคร์เฉ
อ่า
ยๆ
อ่าถือว่าให้ไปได้ให้ไปโอเค สองแต้มอุ้มสองแต้ม
อ่าโอ้โหอะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
Maiwarit ยูโดทำทัศน์
อ่าอุ้ยสองหนึ่ง หนึ่งสองสาม
แชมป์ธนาทิพย์เอ้ยไม่ต้องพูดชื่อก่อน Maiwarit แชมป์ชนาทิพย์
อ่า สองเท่าแล้ว เฮ้ย
อ่ะโอเคโอเคไม่จับก็ได้แฟร์
อ่า
ขี้โกงมาก
หนึ่งสองสาม
อุ้มค่ะ
ไม้วฤธ
มิ้นน้องมิ้นน้องมิ้นรันดวีเอ๊ะ
นั่นเป็นว่าเกมนี้นะครับผู้ชนะก็คืออุ้มนั่นเองค่ะ ไม่ไม่
เก่ง
อ่ะพอ
แต่แค่จำได้ไงอ่ะ พี่ไม่เคยเห็นแค่ตอนมีหนวดอะ
ไม่เหมือนแบบเหมือนเคยเห็นรูปที่เขาแบบมีหนวดอยู่หลังๆเขาลงรูปตอนมีหนวดไง
เออ อ๋อ
เออ ผลประโยชน์ของผู้ชนะและ ผู้แพ้เป็นยังไง
เขาไม่ได้ตกลงมาก่อนนี่ว่าจะโดนลงโทษอ่ะ
เราเราเซอร์ไพรส์กันหน้างานเลย
เอ้า
โอเค
แต่ว่าไม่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 ร้ายแร งรับได
โอ
้
ไม่
เคโอ
ไม่ร้าย
หลายแรงแค่ต้อง
เคโอเคโอเค
แรง
ออกไปวิ่งกลางถนนประมาณยี่สิบรอบ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันการออกกำลังกายของเราหรือเปล่า สำหรับผลประโยชน์ของผู้ชนะนะฮะก็คือเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องมีการวาดรูปสาดสีกันเกิดขึ้น
อืมเราก็เลยสาดสีใส่ผู้แพ้
เราจะ
สาดสีใส่รูปผู้แพ้
เราจะให้ผู้ชนะฝากลายเส้นไว้ในผลงานของผู้แพ้นั่นเอง
อืม ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าอุ้มเนี่ยเป็น จิตรกรที่มีความสามารถนะครับไม่ว่าทำอะไรรูปจะต้องออกมาสวยแน่นอนใช่
เออ เออ
ไม่ค่ะอุ้มเรียนจบมาหลายปีแล้วความสามารถด้านวาดรูปก็จะลดลงเยอะ
ไหม เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสาดสีวาดรูปกันนะครับเราก็ไปดูละครพูดแม่น้ำโขงกันด้วยนะครับ อ่าโอเคงั้นก็ไปวาดรูปเลยไหม
ค่ะ โอเคไปวาดรูปเลยค่ะไปกันเลย
ไปกันเลยครับ